อุ๊ย เราก็จะแช่ไว้ก่อน นี้เราก็จะมาซักตัว รองเท้าด้วย IN-Fresh นะแต่ว่า ทุกคนมาดูนี่ก่อนอันนี้คือทิชชู่เปียกนะจ๊ะซึ่งเราจะมาเช็ดรองเท้านี่มันมีคราบเห็นไหม มันมีคราบซึ่งอันนี้มันคือ ทิชชู่เปียก แล้วเราก็จะเอามาเช็ด นี่คือขัด แบบเต็มที่เลยนะถามว่ามันออกไหมมันก็ ไม่ได้ออกมาก นี่ แต่เรามาดู IN-Fresh กัน นี่นะ อันนี้คือเอา IN-Fresh ใส่เข้าไปใน ตรงนี้เรียบร้อย เราก็จะมาทำการ ให้มันหมาดๆก่อน ให้มันหมาดๆทีนี้ เราจะมาทำการเช็ดคราบนี้ดูนะคะ ทุกคนดู มันออกเด้อ ดู เฮ้ย เอา เลิศเด้อ ดู ก็ออกเด้อดูค่ะ ดู แตกต่าง ดูทุกคนดู เดี๋ยวเรามาขัดอีกคู่หนึ่งกัน นี่ก็คือคู่หนึ่งแล้วก็ดีอ่ะมันแบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะมันก็เหมาะกับคนที่แบบไม่มีเวลาจะซักรองเท้าอ่ะ มันก็ขัดได้เลยอ่ะ ชุบน้ำอีกสักหน่อยสิ ทุกคนดูตรงนี้นะ ดูคราบว่ามันจะออกไหมมาลุ้นกัน ออกค่ะ มันออกค่ะทุกคน เลิศ ใครไม่มีเวลาซักรองเท้าแล้วเร่งรีบก็คือเอาวิธีนี้ไปใช้ก่อนได้เลย เหมาะอยู่ มาดูฝั่งนี้ค่ะ มาค่ะ มันเป็นมากกว่าผงซักฟอกจริงๆนะเนี่ยเอามาขัดรองเท้าก็ได้ ซึ่งใครที่แบบว่า เร่งรีบเหมือนแบบเอ้ยต้องใช้รองเท้าแล้วซักรองเท้าไม่ทันลืมซักหรือว่าอะไรเงี้ย ก็ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะเนี่ยเห็นไหม มันขัดออกอะ โอเคเลยอะทุกคนดูนี่อะ ดูคราบนะซึ่งคราบตรงเนี้ยถ้าเกิดเรา เขาเรียกว่าไงถ้าเราใช้แปรงบางทีมันก็อาจจะไม่ออกถ้าซักเองนะอาจจะต้องเข้าร้าน แต่อันนี้คือกรณีเร่งด่วนกรณีเร่งรีบแบบว่ามันต้องใช้แล้วแล้วก็ ซักก็ไม่ทันแดดก็ไม่มีแห้งก็ไม่ทันเงี้ยก็อินเฟสตอบโจทย์มากชุบน้ำแล้วก็ ชุบเสร็จแล้วก็บิดหมาดๆแล้วก็มาถูๆแบบนี้ เนี่ย ดีนะเหมาะกับคนที่แบบว่า ขี้เกียจซักรองเท้า ขี้เกียจเอารองเท้าเข้าร้านเนี้ยก็ได้นะ เอ้ามันออกเด้อทุกคน มันไม่ได้ เล่นๆนะนี่ดูดิ ที่ยังดำๆอยู่เลย นี่ ดี นี่นะมาดู อีกอันหนึ่งตรงนี้นะคะจุดสุดท้ายที่เราจะขัดกัน ดูนะ ปั๊บเป็นไงหนึ่งที อีกสักทีสิ ปั๊บเป็นไงโอ้โห ปังไม่ไหวจ้ะแม่ เป็นมากกว่าผงซักฟอกจริงๆ คือประเด็นอะ เราอะเอาอินเฟสอะมาซักผ้าขาวเว้ยแล้วแบบ มันไม่ต้องขยี้อะแค่แช่ไว้มันก็ ตื่นมาอีกคืนนึงก็คืออะมาซักก็คือแบบ สะอาดบูบะมากขาวบูบะมากก็เลยลองคิดดูว่าถ้าไม่เอามาซักรองเท้ามันคงจะแบบดีเหมือนกันแต่ว่าเราขี้เกียจซักไงเราก็เลยไหนลองดิเอาชุบผ้า หมาดๆแล้วก็มาลองถูดู มันได้อะทุกคนเอาเสร็จแล้ว เลิศเด้อ ดูก็ไม่ได้น่าเกลียดก็คือเอาไปใส่ได้สำหรับคนที่แบบ ไม่รีบอะเนี่ย เราชอบตรงที่ว่าคราบตรงนี้มันออก เพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่จะ ขัดยาก แล้วเราก็กลัวรองเท้าเราจะพังเพราะเราไม่ค่อยเอารองเท้าเข้าร้านเราจะชอบซักเอง เนี่ยเห็นปะ ก็ได้นะ สวยงามจ้ะ ดีไปตาม ไปหามาตาม นี่จ้ะ เป็นไง เลิศอันนี้พื้นไม่ต้องมาสนใจมาก แต่ body ก็คือสะอาดแล้วน้องสะอาดแล้วประมาณหนึ่งนะอันนี้รอยพับรอยย่นอะไรไม่ต้องไม่สนใจนะ ก็โอเคอ่ะนี่จ้ะ มันคือผงซักฟอกนะทุกคน มันคือผงซักฟอก IN-Fresh Maxx Plus นะคะ ซึ่งเขาจะช่วยขจัดคราบได้หมดจดเห็นไหม เขาบอกไว้เลยว่าขจัดคราบหมดจดโดยไม่ต้องขยี้ ซึ่งอันนี้มันเรื่องจริงเลย คือค้างทิ้งไว้คืนหนึ่งแล้วก็มาซัก ถามว่าผ้าสีซักได้ไหมซักได้เหมือนกันนะ แต่ว่าผ้าขาวก็จะดีกว่า นี่หนึ่งกล่องเขานะคะ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 750 กรัมทุกคน หนักมาก ได้เยอะมากนะคะนี่ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ เราก็แกะออกมาแล้วก็ตัดแบบนี้หากล่องหาอะไรมาใส่ให้มันดูเรียบร้อยจะได้ใช้งานง่ายก็โอเคเลยนะ เออดี มันไม่ได้ซักได้แค่ผ้านะทุกคนมันขัดรองเท้าก็ได้ ไปหาลองมาซื้อใช้ดูเนี่ย IN-Fresh Maxx Plus เลิศค่ะ ไปตามค่ะทุกคนไปตาม